หลายคนคิดว่าถ้าขายของดีรายได้ดี ก็น่าจะอยู่ได้สบาย แต่ผมอยากบอกว่า มันไม่เสมอไปครับ ผมเคยเป็นหนึ่งในนั้น ขายดีจริง ๆ ครับ ลูกค้าเยอะ ยอดต่อวัน แต่พัน แต่หมื่น แต่รู้ไหม ผมล้มละลายทั้งๆที่ขายดี เพราะว่าเงินสดที่ผมควรจะได้ มันไม่ได้เข้ามาตามเวลาที่ควร บางเจ้าจ่ายช้าบางเจ้ารอ สิบห้า วัน บางคนต้องรอ สอง เดือน บางเจ้าใหญ่ที่สั่งของเยอะ กลับจ่ายทีเดียว สาม เดือนครั้ง จุดอ่อนของธุรกิจของผมคือ ไม่มีเงินทุนรองรับสำหรับการเติบโต แล้วทำไมไม่หาแหล่งเงินทุน คำตอบคือผมหาแล้วครับ ไม่มีที่ไหนจะให้มาได้เพราะขายของ ไม่มีเงินเก็บ และไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน คุณเคยคิดไหมครับ ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวตัดสิน เราสามารถจ่ายชำระคืนได้ ธุรกิจเราโต เราไม่มีเครดิตเสีย ไม่มีหนี้เสีย พวกผมเริ่มธุรกิจจากศูนย์ ไม่มีทางบ้านที่จะมาหนุนหลัง ไม่มีทางบ้านมาช่วยรองรับ เผื่อว่าขาดทุนหรือล้มละลาย โตเองและเจ็บเอง โดยที่ไม่มีความรู้ในเรื่องธุรกิจมาก รู้กันแค่ว่าเราหาของมาขาย เราขายเราหาของมาเพิ่มอีก แล้วผมจะหมุนยังไงไหวครับ ต้นทุนสินค้าก็ต้องจ่ายก่อน ค่าจ้างค่าขนส่งค่าใช้จ่ายในบ้าน มันไม่มีใครรอเราหรอก แต่ลูกค้าเขารอจ่ายได้ ตอนนั้นผมยังเชื่อว่ายอดขายเยอะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง แต่เงินไม่สดไม่ใช่กำไรครับ มันแค่ตัวเลขที่ยังไม่เป็นของเรา เลยต้องไปหาหนี้เพิ่มเพื่อหมุนต่อ จนสุดท้ายต้นทุนหนี้มันมากกว่ากำไร แล้วก็ล้มครับ ขายดีไม่ได้แปลว่ากำไรดี ถ้ากระแสเงินสดไม่ดี ถ้าไม่มีเงินสดในมือ ต่อให้ยอดพุ่งแค่ไหนคุณก็เจ๊งได้เหมือนกัน วันนี้ผมอยากฝากไว้กับทุกคน อย่ามองแต่ยอดขาย ให้มองว่าเงินสดในมือมีพอไหม เพราะคนล้มไม่ใช่เพราะขายไม่ออก แต่เพราะบริหารเงินไม่ทัน